พาเพื่อนๆมาชม อีกหนึ่งลำนะครับ เป็นเรือชายฝั่ง ที่วิ่งตามชายฝั่งนะฮะ รับตู้จากที่ท่าเรือแหลมฉบังไปขึ้นที่ท่าเรือคลองเตยนะครับ แต่ลำนี้มีตู้มานะครับ คาดว่าน่าจะรับจาก ท่าเรือกรุงเทพหรือว่าคลองเตยนะครับ เข้ามาเทียบที่มาขึ้นตู้ที่ แหลมฉบังนะครับ นี่ภาพบรรยากาศดูฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ก็มีเรือบรรทุก ตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาจอดทำเรืออยู่2ลำนะฮะ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือนะครับ เก็บภาพบรรยากาศไปฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ตัดมาที่เรือชายฝั่งครับผม ไม่ใช่เรือลำใหญ่ๆข้างหลังนะเพื่อนๆเป็นเรือไม่รู้ว่าเห็นชัดกันหรือเปล่าครับ เรือลำเล็กๆนะครับ นี่กำลังจะ กลับลำอยู่ฮะ ตอนกลางคืนเพราะว่าอาจจะไม่ได้เปิดไฟสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวกำลังกลับลำครับ เอา หัวเรือออกไปทางปากอ่าวนะครับ เป็นลำนี้เข้ามานะครับ NP เลิฟจิสติก ครับ อาจจะมืดๆนิดนึงครับ เพราะว่าตอนนี้เกือบจะ2 ทุ่มแล้วครับ ก็ รับตู้มาก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ฮะนี้ พอดีว่าเข้ามาเทียบตรง ท่าใกล้ๆนะครับ ข้างๆ รูปทรงก็จะไม่เหมือนกับเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับไอ เรือบรรทุกระหว่างประเทศนะครับ ถ้าเป็นเรือบรรทุกระหว่างประเทศก็จะเป็นลักษณะแบบโน้นนะครับ ใหญ่ๆยาวๆนิดนึง อันนั้นระหว่างประเทศนะครับ แต่ถ้าเป็นลำนี้จะไปวิ่งตามชายฝั่งบ้านเรานะครับ ก็บางทีก็รับจากท่าเรือแหลมฉบังไปยัง ท่าเรือกรุงเทพหรือว่าคลองเตยนะฮะ บางทีก็ รับจากที่ภาคใต้ขึ้นมาบ้างก็มีนะครับ แล้วแต่ว่าเรือแต่ละลำจะวิ่งมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาเทียบตรงนี้นะครับ ต่อจากลำข้างหน้า มีพี่ๆในท่าเข้ามารับแล้วนะครับ รอรับเชือกขึ้นเชือกอยู่ เดี๋ยวกำลังจะ ค่อยๆไหลเข้ามาตีโค้งนะครับ แล้วขึ้นเชือกหัวก่อนครับ เรือลำเล็กแบบนี้ก็ขึ้นเชือกไม่นานครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ แต่ถ้าเป็นเรือใหญ่ก็ อาจจะใช้เรือทักในการดันหน่อยนะฮะ ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีในการเทียบจอดของแต่ละครั้งนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่า <clears throat> ต้องขึ้นเชือก ทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะครับ แล้วก็ ค่อยๆแนบชิดกับ ตรง ที่หน้าท่านะครับ ใช้เครนเดี๋ยวลงบูมแล้วทำเครนทำเรือนะครับ เจอกันครับรอบหน้ามีลำไหนเข้ามาต่อ เดี๋ยวมาฝากเพื่อนๆนะครับ